โอ้โตพี่น้องเนาะ
มานำกันนั่งรถมานำกันมีจะคิดว่าบ่แสนมีเงินขนาดนี้เด้เนาะ เอ้ย
พี่น้องเนาะผมเงินบ่แสนดอกพี่น้องเนาะ
บ่
เอาโอเคเท่านั้นแต่พี่น้องเนาะก็ มาหยอกมาหัวกันไปเนาะ
โดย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 
จุดประสงค์ที่ว่าทางบ่แสนเข้ามามื้อนี้พี่น้องเนาะเข้ามา มอบเงินให้ทางเงิน เอื้อยใหม่เพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าสิได้
โดยโดย
โอ้เนาะครับเปิดภาพมาไกลขันอึกทึกอยู่บาดนี่ เอากราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งพังลาวพังไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบพ่อกันเนาะกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่บ้าน สะขึ้นใต้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกได้พ่อพี่น้องเอ้ยที่ได้เข้ามานำบ่าวต้าบ่าวแสนเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ได้เบิ่งอยู่ในคลิปหรือว่า ช่วงถึกมือเพิ่นขึ้นมาน่ะ ไปคนละทางเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเอ้า เป็นโอกาสดีเนาะที่ได้ขึ้นมาเยี่ยมมายามทั้ง ครอบครัวของเอื้อยใหม่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะเว้าถึกอยู่บ่บ่ต้า แม่นล่ะเนาะเอื้อยใหม่ ผู้ที่เราจังไดนอนติดเฮือนติดซ่านอยู่นั่นละเราลุกนั่งบ่ได้บ่หรือจังไดเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางบ่าวเวียดก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นจังไดกกปลายสาเหตุของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือได้ยินบ่แสนเพิ่นว่าเนาะมาเว้าเรื่องห้องน้ำห้องในว่าซั่นเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นน่ะก็คือสิเป็นทางพระอาจารย์นั่นล่ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มีข้าวของแน่ทางบ่แสนเพิ่นจัดมามื้อนี้ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มอีกมื้อนี้ก็ได้เต็มระบบอยู่ แบบ พุ่นละหลายแตะหลายปองอยู่เบิ่งนี่ <laughs> ไปจะน้องพ่อพี่น้องเนาะบ่ว่าหลายยายกันห้างขึ้นไปเยี่ยมไปยามถามข่าวถามข่าวกับเอื้อยเพิ่นสักก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โธ่ เด็ดคักเด็ดแน่ดีตาจนฮิปแต่เก่าคือว่าเป็นคนตาโลอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย พูนเปลี่ยนมุมกล้องมาก็จึงได้ปลายงิ้วคือหล่นเก๊กแชกอยู่เพิ่นต้อยเบิดละบ่นี่หรือว่าเราบ่เป็นหมากบ่เนาะ โธ่ โอ้ทางวอต้าก็แคะกอบแก๊บกอบแก๊บอยู่นี่ โดยสบายดีเนาะ
โดย เนาะ มาเด้อกินได้ทุเรียน
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
โธ่เนาะก็ จึงได้เฮือนเราคือหลังบักไงบักเตนี่เจ้ามาถ่ายแบบได้บ่ตะ
เลยจวนแนะนำมา
โอ้เอ้ยจวน
อ่า
คุ้นๆอยู่
แต่ว่า
เราเป็นแบบใด
ประมาณนี้เนาะ เห็นบ่าวแสนเล่าให้ฟังหั้นนะ กับทางนี่แหละเอื้อยจวนน่ะแนะนำมา
เนาะ
มาเฮือนเราใหญ่อยู่ แต่ว่าเราก็บ่มีพ่อบ่มีแม่ซี้นะ
โอ้โดย
เราแบบ
โดย โดย
ว่าขออนุญาตนำ เราย่างบ่ได้ ไปบ่เป็น บ่เวียด นอนติดอยู่นะ แล้วก็อยู่นำป้านำลุงซี้นะ
โอ้ โดย โดย โดย
พอดีว่าทางพระอาจารย์เพิ่นแบบมาหา เพิ่นก็สงสารนั่นแหละเนาะ บ่าวเวียดเนาะ โดย เพิ่นก็อยากเฮ็ดห้องน้ำนี่ติดเฮือนให้ซี้นะ
โอ้
เพราะว่าเราแบบเที่ยวขึ้นเที่ยวลงยากบ่ได้อยู่แล้ว
เราขึ้นเราลงแบบใดแต่ก่อนนี่
ก็ โอ้ บ่อนมันสุดบ่อนแม่นกับ
คานลงมาซานหั่น ปล่อยลงหั่นเลย
ปล่อยลงหั่นเลยซี้นะ
โอ้ โดย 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 บัดนี้ทางพระอาจารย์เพิ่นเข้ามาเห็นแล้ว เพิ่นอยากให้เฮ็ดห้องน้ำห้องในให้ลาว
แม่น เฮ็ดห้องน้ำสูงๆ ขึ้นไปฮอดเฮือนพุ้นแหละ
โอ้
ไปว่าคานต่อเฮือนเลยนะ แต่เสา
อันนี้นี่เอาแบบว่า อันนี้เอาเนาะ เอาท่อขึ้นมาเอา
ท่อกับ
ตั้งโถส้วมอยู่เทิง
แม่น ปกติ
น่าจะแบบซั่นแหล้วข่อยว่า
เฮ็ดเสาย่องขึ้นมาแบบชานแล้วนี่แหละ แล้วก็ โดย ก็อยู่เทิงเว้ย อันนี้มันบัด
อ๋อ โถ่
เทพื้นอย่างคือเฮาเฮ็ดแท่ง อันบ่อนไว้แท่งน้ำอะนะ
โดย ซั่นคันสิไปเฮ็ดนี่รถก็บ่ได้เนาะ
ลุกคือเก่า เพิ่นว่าเอาแสน เอาเงินมามอบให้บ่มื้อนี้ซี้นะ
โอ้ คือปล่อยให้เราเฮ็ดเองเลยบัดนี้ ให้เพิ่นติดเพิ่นแล่นเอง
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ โดย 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 เพราะว่า
ฮู้จักราคาแล้วก็เงินมอบให้เลยซี้นะ
โอ้ โดย โดย
มีถ้ามาอัปเดตแล้วก็พร้อมใช้งานเอื้อยเพิ่นก็ได้
โอ้ เอา ก็คือสิแบบซั่นแหละซะเนาะ มีแต่ว่า
โดย
เพิ่มเติมก็นำเอื้อยลาวพู้นแหล้วบาดนี้
แม่นๆ เพราะว่าบ่ต้าก็หาสองเทื่อนี่นะ
รอบสองบ่
รอบสองเทื่อนั้นก็ถามเมื่อเท่าใดช่ำเนาะ
โอ้
เอื้อยลาวก็ <laughs> ยิ้มไปบุ้ยบ้ายอยู่นะ
เข้ามารอบสองแน่เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ บ่แม่นสาวรอบสองเด้ เข้ามารอบสอง เข้ามาทางบ้านทางเฮือนเรานี่ก็ได้ โธ่
หลายครับ ปกติบางมื้อคนมาหลาย
ฮะ เต็มที่เลยแม่นบ่
เต็มที่เลย
โอ้ โดย โดย โดย
จั่งใดแบบพี่น้องและมาหลิ้นมาหยังนำ
มาหลิ้นมาหัวนำกันเนาะ พอมีหมู่เว้าหมู่คุยเราก็ได้
หมู่บ้านเพิ่นแบบเป็นหมู่บ้านที่ว่าต่ำพี่น้อง
โดย
ยามน้ำมาก็ท่วม เฮือนมีผู้หลังคาเฮือน เฮือน
โดย เบิ่งเสาเฮือนเพิ่นก็ฮู้แล้วนะ โอ้ บังสูงตัวอยู่ตรงโจงอยู่
เพราะว่า ยามนี้มันได้อยู่ แต่ว่ายามนั้นโอ้ เป็นทะเลน้ำเลยถึง
เรียบร้อยเลยแม่นบ่
แม่น้ำเลย
ไปจ้ะเนาะ ขึ้นไปถามไถ่กับลาวสะก่อนบัดนี้
โดย แม่นบ่แสนสิมอบเงินน่ะบ่
โดย ได้ยินอยู่ได้ ไป เจ้าบ่ไปบ่
ไป ไป ขึ้น
โดย ไป ไป ไปเนาะ พี่น้องเนาะ ไปเนาะ พี่น้องเอ้ย โธ่ ขึ้นไปเบิ่งไปชม กับทางบ่แสนเพิ่นพุ่นละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โถ เฮือนนี้เราคือสิมีลูกน้อยมีอู่เนาะ <laughs> เฮือนเอื้อยใหม่เนาะ บ่เวียดกะบ่ทางสิว่าคือกัน เพราะเขามาเทื่อเล็ก <coughs> เอาขออนุญาตขึ้นเฮือนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โถ เทื่อแรกได้ที่ได้เข้ามาพูด โธ่นั่งเรียนกันฉลาดอยู่อันนี้เนาะโดยเอาสบายดีเด้อเนาะ
อ้าว สบายดี
โดยสบายดีเนาะ
บ่เวียด
โธ่ จักบ่แสนพาข่อยไปสิได้มื้อนี้เนาะ
เออ ไหนยังบ่เคยมาบ่
บ่เคยมาจักเทื่อ
โอ้เนาะ
เทื่อแรกได้นี่ได้
เคยมาก็ต้องเคยสิได้มาเรื่อยอยู่ได้บ่เวียดได้บาดนี้
เนาะเอ้าคือเอาอีกชั้นบาดนี้
เดี๋ยวเนาะ มาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นนี่ก็สิได้มาเยี่ยมเบิ่งเรื่อยอยู่บาดนี้
โอ้โดยโดยโดย
สิได้เข้ามาหาเพิ่นเรื่อยอยู่พี่น้องเนาะมาอัปเดตเบิ่งนี่แหละ
เป็นจังได๋ซะมื้อนี้เฮา มาแบบใดมื้อนี้ข่อยยังบ่จักนำเจ้าจังไดนี่เจ้าจับจูดเอาจูดเอา
เนาะ
เนาะ
นี่แหละเอา ของอยู่ของกินมาฝากมาต้อนเพิ่นแน่แล้วก็
ว่ามื้อนี้ก็มีข่าวใหญ่เนาะ
ครับ สิมอบเงินให้เพิ่น
ใหม่เพิ่น
ไว้ซื้อเครื่อง อุปกรณ์วัสดุของน้ำเนาะ
โอ้โดยโดยโดยแสดงว่าโชครัดทับลั่นทับเราอีกแหละ
พี่น้องเอ้ย ซื้อเครื่อง เนาะ
เนาะล่นเอาล่นเอา
เพ ราะคือตัวนี้นะคือเขาก็ได้แจ้งในเบื้องต้นไปแล้วว่าเดี๋ยวแต่
โอ
เพิ่นก็เขาก็ได้คุยกันไว้แล้วนะว่าสิสั่งเครื่องสั่งของมาให้เพิ่นนะวันนี้
้ โดยโดยโดย อื ม
พอดีว่าคุยกับทางพระอาจารย์เพิ่นใหม่เพิ่นว่าเอาวันนี้ก็ได้ว่าซั่นนะ
โดย
เพื่อความสะดวกทางบ่แสนเนาะ
โดย
เพิ่นก็ว่าเอาเงินมามอบให้ก็ให้เพิ่นสั่งเครื่องสั่งของมา
โอ
เห็นเลย้สินะบางเทื่อบ่แสนมันไปนั่นนี่แน่มันเด้อ บ่ได้เข้ามาทางนี้แน่สิมัน
สิ ทวงเวลาอีกบัดนี้เนาะ
มันสิ บางเทื่อทางสร้างเพิ่นจังมาเฮ็ดบัดยังบ่ได้ใช้เครื่องตัวนี้มาสินะ
โอ้ เอาแบบนี้เลยเนาะพอมันใกล้ฮอดฤดูฝนแล้วได้
โดย เลยว่า แม่นครับอีกอย่างเครื่องมันก็ อยู่คนละทิศละทางบ่เวียดเนาะมันก็
โดย
นั่นแน่นะคือนี่คือเพิ่นในกรณีเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเองเนี่ยเพิ่นก็สิทยอยสั่งเข้ามา ที่แน่นะ
โดย
ทีเล็กทีละน้อยสินะขายเรืออย่างเพิ่นก็สั่งเข้ามาสินะให้สร้างสินะ
โดย
มันก็สิสะดวกกว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาความว่องไวก่อนเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าคิดท่าทางว่าแสนมาผัดโอ้เวียกงานทั้งนั้นอีกเด้เจ้าบาดนี้เพื่อได้พาเพื่องเนาะ
เออ
มาพี่ครึ่งหนึงไปพุ่นครึ่งหนึง <laughs> เนาะ
ได้อยู่แต่ว่าก็ อิงตามว่าก็แบบใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
แต่ครับอีกอย่างทางอาจารย์เพิ่นก็ว่าอยาก ให้ความสะดวกทางบ่แสนนำแน่ว่าซั่นนะครับนี่แหละ
คุยเพิ่น
ออกจากนี้ก็สิไป สร้างเครื่องให้ไอ้ป๊อกเพิ่นอีกว่านี่ห้องน้ำอีกอันนั้นก็
เอา
เว้าหยังเด้อมหวบอยู่บาดนี่
เครื่องห้องน้ำอันนั้นก็
แล้วจมเบาเศษนี่แล้วเนาะ
เนาะโอ้ยสบายดี
สบายดี
โดยโดย โอ้โตคือมางามแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
ว่าสิถามเราอยู่เพิ่นใช้ครีมหยังคือหน้าขาวแท้ว่า
ฮะ บ่
สิ
มวนแล้ว
บ่ได้หน้าขาวคือเพิ่นนี่นะมันหน้าดำโพดตอนนี้
เจ้าแล้วใส่ครีมนุกเข้าไปจ้ะ
บ่เนาะ
กันแดดดีได้บ่เชน
เออ ว่าโอ้ย
ทิ่มตากแดดไว้บนมือก็ได้
เออ
อ้าวเนาะมื้อนี้ก็ถือว่า
ว่า
ดีใจน้ำเนาะคือได้ยินว่ามีข่าวดีว่าซั่นเรื่อง
โอ้ย
เลย
ของน้ำของในนี่แหละ
แม่น
อ่ะบ่แซน
เฮ็ดอยู่เทิงไปได้ว่าตาเอ้ยบ่ว่าเฮ็ดอยู่ลุ่มในห้องน้ำก็ได้
ฮะ โดนอยู่บ่
เฮ้ย ห้องน้ำอยู่เทิงอีกแล้ว
แม่นห้องน้ำเฮ็ดอยู่เทิงพุ่นได้
ปัดทุกเห็นอะไรเด้บาดนี้
ปะไว้แก๊สมีให้ก็ได้เนาะ
แต่ห้องน้ำเฮ็ดอยู่เทิงหมู่หมอให้เฮานั่งแค่นี้แหละนี่
สูงเลยว่าซั่น
ป
บ่ว่าสิว่าเฮ็ดอัน
ัดทุ
อยู่ตะลุ่มตะละ
ดึงก็ได้บ่บ่เวียด
อยู่ลุ่มเลย
ได้ได้ได้
โอ้ฮึบ โอ้โห
เฮ็ดอยู่เทิง้
โอ เนาะของใหม่รถยังขิวลุกกั่วอยู่นี่ช้ำอยู่ให้ใหม่ป้า
ฮะ บ่
โคตรโพ
ว่า คักปานหยังแล้วบาดนี้
บ่แดงนี่ล่างไหมบ่แดง
มือแรงนี่แหละ
ล่างแล้วบ่ได้ของใหม่เนาะ
มันจะบ่ตายตื้อบ่ใช่
ข่อยยังอยากตายจ้อยสิว่าล่างเนาะ
เนาะ
เนาะ
เยอะเนาะ
ที่
โอ
เซลกันนี่นะแม่นบ่ได้เซลหยังดอกพี่น้องเซลไม้กันชันนะเนาะ
้
บ่ต้ามีไม้กันชันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
ยัน FC บ่ฮู้เด้เนาะ
พี่น้อง
ของใหม่อยากเอาใจยากอยู่เนาะข่อยว่า
ครับบ่แซ่
เข้าใจเนาะ
บ่คือหมู่คือคู่อีหลีหรอ
ย่องหลายกว่าจัก
นี่ เปลี่ยนกันว่าเอาไป
โอ้ยบ่เปลี่ยนแล้ว
เอา
เห็นว่าได้ของใหม่สิกับพี่นุ่มใครดอกเนาะว่าเห็นเนาะ
โอ้ยเจ้าฮู้บ่
เนาะ
ของใหม่ก็
มาได้
ขี่ยนต์มาเลย
ขี่ยุ่นมาพู
ขี้ยุน
โอ้โหเด็กโยเนาะขี่ยุ่นมาพู
เอามันปุ๊บแล้วบ่นะว่าขี้ยุนแล้วปุ๊บเลย
ขี่ยนต์แล้วปุ๊บ
โอ้ย่านได้ข่อยย่านอยู่ใกล้ได้ข่อย
จังได้มาให้ข่อยจับกล้องให้บ่
สิ
เปลี่ยนเรื่องได้ข่อยเนาะยันหมู่อยากกินกาแฟนมนะ
มี นมแล้วก็ขนมเนาะไข่ซองแตะเนาะ
เอาพี่น้องเนาะมีแต่ว่าเข้าเรื่องกันเลยบัดนี้พี่น้องเนาะ
แล้วก็มีไว้ โดย
โดย
สิได้ มอบเงินมอบคำเนาะ
ปา
พอดโห
ยับอีกแล้วแม่
โธ่ บาน โอ้โหเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เอา ก็เรื่องเงินนี่บ่ต้าก็อยากเห็นนำได้เนาะก็ได้
ยับเข้าใกล้รถบ่
ยับเข้ายับเข้าแล้วได้
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
อยู่ไกลบ่ได้ได้ยันนะปลายมันนี่เนาะว่าตาเนาะ
ซ้อมช่วยกันได้ยันมันปิวเนาะพัดลม
ก็โอ้วัยรุ่นอะไรก็ย่านคือกันนะว่าตาเอ้ย
พอดทุ แหนบหนึง
ยันโอ้เหี้ยไปโอ้โตพี่น้องเอ้ยเนาะ
มานำกันนั่งรถมานำกันมีคิดว่าบ่แสนมีเงินขนาดนี้ดิเนาะ เอ้ย
พี่น้องเนาะผมเงินบ่แสนดอกพี่น้องเนาะ
บ่
เอาโอเคเท่านั้นแต่พี่น้องเนาะก็ มาหยอกมาหัวกันไปเนาะ
โดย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 
จุดประสงค์ที่ว่าทางบ่แสนเข้ามามื้อนี้พี่น้องเนาะเข้ามา มอบเงินให้ทางเงิน เอื้อยใหม่เพิ่นพี่น้องเนาะ
โดยโดย
โดย
เพราะว่าสิได้ดำเนินการเรื่องของน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะในเบื้องต้นกับทาง
อ๋อ
FC ก็คือสิฮู้มาก่อนแล้วเพราะว่าเราเคยเข้ามาแจ้งแล้วว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นพี่น้องเนาะแต่พอดีว่าได้คุยกับทางพระอาจารย์เพิ่นว่าสิฝากงบมาให้ซื้อเครื่อง วัสดุเนาะใน
โดยโดย
เครื่องเฮาสิเอาไว้เฮ็ดห้องน้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ
โอ้
ทางช่างเพิ่นงบประมาณไว้น่ะว่า 35,000 เนาะ
35,000
35,000 นี่คือซื้อเครื่องอุปกรณ์เนาะ
35,000
ถือว่า
บ่ได้เกี่ยวกับค่าสร้างพี่น้องเนาะค่าสร้างนี่ต่างหาก
อ๋อยันว่า 35,000เลยทุกอย่างเพิ่นนะ
ค่าสร้างนี่ 25,000 ค่าสร้าง 25,000 พี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
บวกใส่กันกับตัวนี้พอดีเป็น
ถูก
ห่วย
อะไรบ่ตะ
เท่าใดล่ะ กำลังจบโทรศัพท์
60,000 บ่
เท่าไหร่ค่าช่างเท่าไหร่ก็
ตัวนี้ 35,000 เนาะ
ค่าสร้าง
ครับ
25 พอดีหก
25
หกโอ
60,000 เนาะ
โดย
้ยเนาะหาเซไป
พี่น้องบ่ซ้ำน้องเตี้ยครับนี่เนาะ
จ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ลุบแล้วคันว่านั่นน่ะเนาะ
เนาะ ลุบแล้วแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เงิน 30,000 35,000 เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อ๋อ ถูกเนาะ
นับเบิ่งใหม่ก่อนเด้อ
เออ
ตาเด้อ
จักว่าล็อกแลกแล้วจักบ่แซน
นับเบิ่งก่อนเนาะ
เฮาเอาเงินเฮาต้องนับเด้
โดย
พลาด ข้อยเคยได้ข้อยนะ
นับแล้วบ่ นับเบิ่งก่อนบ่ว่า
นับ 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 นับเบิ่งก่อน
เอาเนาะ ถ้าว่า 35,000 ต้อง 35 ใบเนาะ
แม่น 35 ใบ แถม 40 ใบแล้วมาพี้ก็ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 เนาะ
โดย
8 19 20 21
21 แล้วเนาะ
23 24 25 26 27 28 29 30 31 32
เอาเกินดีเด้บ่แซน
4 35
โอ้ย
เป๊ะเลยเนาะ
เป๊ะเลย
ช่วงสิมีปลายแน่จักหน่อยก็บ่ได้เนาะ
นี่ปลายเพิ่นก็
โอ้ ปลายยังอยู่นี่บ่
อยู่นี่เด้ ปลายเพิ่น
โอ้ย เนาะ
ซื้อข้าวต้มขนมเนาะ มาม่าปลากระป๋องมาให้เพิ่นแน่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทางพระอาจารย์เพิ่นก็ฝากมาเพื่อไว้ว่าค่าเพิ่นฮักอันค่าธรรมเนียมเนาะ ค่าธรรมเนียมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าทางพระอาจารย์เพิ่นก็ได้มาเห็นได้มาเบิ่งตัวจริงนะได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจั่งได้ช่วยเข้ามา
แม่นบ่ตะ 35,000 พี่น้องเนาะ โอ้ย บาดมือตรวจๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ
เงินบาทเพิ่นตั้งแข็งเลย
แข็งแข็งเนาะ เอาเด้อ ทางเอื้อยใหม่เด้อ
ทางเอื้อยใหม่เพิ่นนี่บ่ได้ลุกบ่ได้นั่งเลยเนาะ
เออ เป็นเงินของทางพระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้ซื้อเครื่องอุปกรณ์เฮ็ดห้องน้ำเด้อ 35,000 เนาะ
เนาะ
แต่ว่าเรื่องค่าช่างน่ะ เดี๋ยวเฮาจั่งถามเพิ่นน่ะนะ เพิ่นสิเอา
ถือว่าเป็น เบิกบ่ เป็นช่างเป็นหยังนะ หาได้แล้วเหรอวะเนาะ บ่แซน
แม่นแม่น
โอ้
เอา 35,000 เนาะ
เอาเลยนะ
เออ ฮับเอาเด้อเนาะ เป็นเงินของทางพระอาจารย์พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เอาไว้ซื้อเครื่องเนาะ ตอนแรกก็ว่าให้ทางช่างเพิ่นมานำแหละ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มา มีแต่ว่าเอาซื้อเครื่องมาให้เพิ่นเลยเนาะ สั่งเครื่องมาให้เพิ่นเลย
ช่างก็อยู่ในบ้านนี่แหละวะ
แม่น
โอ้ ให้อยู่
บ้านเลย
ไว เพราะว่าก็เร่งหั้นแหล้ว เพราะหน้าฝนแล้วนะ ห้องน้ำนี่ถ้าเฮาไปขุดช่วงฝนตกนี่ น้ำ
ยาก มาขุดแล้วน้ำมันสิออกเนาะ
แม่นแม่นแม่น ฟ้าวและไวเท่าใดก็เป็นการดีกับเฮา บ่าวต้าก็ยังค้างคาอยู่ได้เรื่องพู้นแหละ ทางเฮือนน้องสุดใจเพิ่นแหละ FC มิ่นมาหลายอยู่หน้าฝนแล้วว่าซั่น
อ๋ โอ้ย แล้วแล้ว เฮือนปัจจัยน่ะเนาะ
มัน
ได้ส่ำนั้นก็ถือว่าแล้วแหละ บ่ตาย บ่ได้มีหยังเด้เนาะ
บ่ได้ เรื่อง
เติมเรื่องห้องเนาะ
เรื่องเฮือนเราได้บาดนี่ ห้องน้ำน่ะแล้วแล้ว บ่แสนนี่
เฮือนก็ไคอยู่ดอกพี่น้องเนาะ มัน
ว่าเฮือนเรามีอยู่ตัวหลังใหญ่อยู่นะ แต่ว่าตัว
เอา ค่อยเฮ็ด ยังก็
ไป
แม่นๆ ค่อยเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มีแต่ว่าสิให้ทางเอื้อยเพิ่นขอบคุณขอบคุณเนาะ
โดย
พระอาจารย์เพิ่นแหน่เด้อเนาะ
โดย
อวยพรให้เพิ่นละว่า
โดบาดนี้
เนาะ
เอ้า บาดนี้เนาะ
หลายท่านพี่น้อง
เยียบ เนาะ บาดนี้
ไปใกล้ๆ อีกก่อนสักค่อย คือว่าได้ไมค์อยู่พุ้นเนาะ ข้อยเลยยังบ่ได้ยินเสียงดอก
โอ้ย กะบาปข่อยแน่นี่เนาะ เว้าใส่ข่อยบ่นี่
โด
โอ้ สิเพิ่นตุกๆ ต้นอยู่เนาะ
โดย
โอ้
เห็นข่อยอยู่บ่นี่
โอ้ย เห็นเบิดได้ เห็นเขากระตาดำ
โพดโพดเลยเนาะ
โดย
เล่น
ขอได้เจอแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรง ได้พบแต่สิ่งดีๆ เด้อจ้า
โดย
สาธุ สาธุ เอื้อยเองเซาไวๆ
เนาะ
เด้อ
เว้าก็บ่เป็น
เซาไวๆ เนาะ แข็งแฮง
เนาะ
ไปมาสะดวกสบาย คือ FC บางคนเพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมหลังก็อาจจะยังบ่ฮู้ว่าที่ไปที่มาของเอื้อยเพิ่นเป็นจังใด คือเป็นจังซี่ว่าซั่น
โดย
คือที่เอื้อยเพิ่นเคยเล่ามานะว่าตกรถเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ตกรถ ตกรถแหละ จังใดแบบว่ากะบ่ได้เป็นเพราะบาดดอกเนาะเอื้อย หรือว่าเป็นเพราะบาดแล้วบ่ซั่น
จังได๋ บ่าวเวียดยังบ่ทันฮู้จังได๋นี่เนาะ เล่าสู่ฟังก็ดูเอื้อย
เป็นกะบ่เลยแหละ
ฮะ
ลุกบ่ได้เลย
ลุกบ่ได้เลย
ตกรถลุกบ่ได้เลย
โดย
เอา มา จะเริ่มคืนใหม่ ใส่คืนใหม่ของบ่าวแสน 26 นาทีเด้อบ่าวแสน
ตกลง ลงบ่ได้ ลุกบ่ได้เลย โดย ก็อุ้มมา
ขออนุญาตเนาะ มันเอาคืนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ่ายรูปก่อน
สแลปแก๊ปบ่ สแลปแก๊ปก่อนว่าซั่น
มา มา บาดนี้เด้อ
เฮ็ดจังได๋ว่าตาจังซี่บ่
อันนั้นก็ได้
ให้เอื้อยเราจับนำเนาะ ส่วนหนึ่ง
ว่าซี่บ่ จับเอาซี่บ่ ไปเอาซี่บ่
อ๋อ ทุ
อันนั้นก็ได้
ปึกหนึ่ง
ตัวมุนๆ นี่เราว่าจับถ่ายรูปนะ
เดี๋ยวนะ
เออ เด้อ แนมเด้อ กล้องนี้เด้อ หนึ่ง สอง สาม เอา คือนี่ถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย
โดย
สายรัว
ไว้ให้ก่อนเด้อ ของเจ้านี่ เอา
เอา บาดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
โถเนาะ
เพราะว่าบ่าวแสนเข้ามาก่อนพี่น้องเอ้ย
จุ่มเพิ่นโลดเนาะ หมากระเบิดห้อยตกตู้ตกต้อนอยู่
แต่บ่มีไมค์นี่ก็เสียงก็อาจจะบ่ชัดเจนปานใด เคยใส่แล้วพี่น้องเนาะ
ไอ้นี่คือคนละทีปเลยแม่นบ่ว่าตา
โอ้ย บ่าวเวียด
แม่นหยังบาดนี่ กุมเอาลงบ่
บ่ ให้บ่าวแสนเพิ่นจบก่อน
โอ้ โดย โดย
มาต่อเมื่อกี้นี่ถ่ายรูปเนาะ แล้วก็กับทางบ่าวแสนเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นขึ้นมาก่อนหั้นนะ
เออ
ก็คือว่าอันแรกก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะ ที่ว่าได้รับการช่วยเหลือจากทางพระอาจารย์เพิ่น ก็ขออนุญาตเนาะเอื้อยเนาะ แบบว่าที่ผ่านมากัน อาบน้ำอาบในกันอาบอยู่นี่เลยบ่
โดย อาบอยู่นี่เลย
โอ้ ยันว่าลงตะลุมตะลางลงบ่ได้เนาะ
ลงบ่ได้
ในนี่แหละเพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นจังคิดว่า โอ้ แบบ ກໍ່ໃຫ້ຢູ່ນີ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ແບບຄານເຂົ້ານີ້ເລີຍ.
ຄານເຂົ້ານີ້ເລີຍ.
ຍັງຄິດພາບບໍ່ອອກເລີຍຂ້ອຍ. ເຮັດແບບຄືແທ້ງນ້ຳນີ້ບໍ່?
ຕັ້ງຂຶ້ນມາເຮັດຄືເຮືອນເຮົາ ແລ້ວກໍເຮັດເສົາສູງໆຂຶ້ນມາພຽງກັບອັນນີ້ນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ສານອັນເຫຼັກ ແລ້ວກໍເທພື້ນກໍກໍ່ຂຶ້ນຄືເຮືອນເຮົານີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ລຸ້ນເບິ່ງ ໄປເທື່ອລະຂັ້ນຕອນກ່ອນແຫຼະ.
ຖ້າວ່າຊິເປັນຄືແບບແຜນບ່າວຕ້າຄິດໄດ້ ແຕ່ວ່າທາງຊ່າງເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດຊະເອື້ອຍ? ເພິ່ນຊິເຮັດແນວໃດ?
ຊິຄືກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຊິຄືກັນກັບລູກເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ເພາະວ່າບ່າວຕ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແບບເຄີຍໂອ້ລົມກັບທາງອ້າຍຊ່າງເພິ່ນນະ ວ່າເພິ່ນຊິໃສ່ເສົາບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິໃສ່ທໍ່ບໍ່ຊີ້ນະ. ເພາະວ່າໄດ້ຍິນວ່າມື້ກ່ອນນະ ຄືວ່າຊິໃສ່ທໍ່ຍາວໆຂຶ້ນມາເລີຍວ່າຊັ້ນ ມັນເປືອງທໍ່ບໍ່ຈັກວ່ານະ.
ໂອ້.
ມີແຕ່ວ່າເຮົາກໍຂຸດປົກກະຕິນີ້ແຫຼະຢູ່ພື້ນນະ ແລ້ວກໍເອົາທໍ່ລົງປົກກະຕິ ແລ້ວກໍມີແຕ່ທໍ່ແປັບໃຫຍ່ໆນະ ຂຶ້ນມາບ່ອນຫົວສ້ວມອາຫານຊີ້ນະ ແລ້ວກໍຕັ້ງເສົາສີ່ເສົາ. ເວົ້າງ່າຍໆຄືອັນເຮົາເຮັດຊານນີ້ແຫຼະ ນີ້ເຮັດອັນເກົ່າມັນນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ກໍຈະມ້າງອອກແລ້ວນີ້.
ເພິ່ນຊິເລີ່ມມາເຮັດໃຫ້ມື້ໃດເສີຍ?
ຖ້າຊື້ເຄື່ອງມາແລ້ວກໍທາງກໍມາບັດນີ້.
ໂອ້ ຄືຖ້າແຕ່ເຄື່ອງ.
ໂດຍ.
ເປັນອຸປະກອນ ເປັນເຄື່ອງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນີ້ ກໍບັດນີ້ກໍຈຸເອື້ອຍດຳເນີນການເອງເລີຍຕິບັດນີ້.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າທາງບ່າວແສນເພິ່ນວ່າ ເອົາເນາະ ດຽວຊິເອົາເງິນມາມອບໃຫ້ ແລ້ວກໍທາງເຂົາເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ສະດວກສະບາຍແບບໄວ ຊິໄວກວ່ານະ ເພາະວ່າທາງທີມງານບັດລາງເທື່ອບັດ ໂອ້ ໄປທາງນັ້ນແດ່ທາງນີ້ນຳຊີ້ນະ ແມ່ນອາດຊ້າ. ນີ້ຄະແນນເງິນຢູ່ນຳຊຸມເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າຊ່າງວ່າ ເອີ ເອົາຕົວນັ້ນເດີມາ ເອົາຕົວນີ້ເດີມາ ກໍອາດຊິທວງຊິທັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ກໍຖ້າລໍລຸ້ນເບິ່ງວ່າຊິແລ້ວມື້ໃດເນາະ ໜ້າຕາຊິອອກມາເປັນແບບໃດ. ແຕ່ວ່າຖ້າບ່າວຕ້າຄິດພາບກໍຄືບ່າວຕ້າເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ຫ້ອງນ້ຳເຮັດຈັກແມັດຄູນຈັກແມັດຊະເອື້ອຍ?
ບໍ່ຮູ້.
ຍັງບໍ່ຮູ້ຢູ່.
ຍັງມຶນຕຶບຢູ່.
ຖ້າຊ່າງພຸ້ນລະ.
ມີແຕ່ວ່າ
ເອົ້າ ຊຸມເຈົ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ລົມກັນບໍ່ຊະ?
ລົມແຫຼະ ລົມແລ້ວ ລາວກໍເວົ້າວ່າ
ມາລົມແລ້ວກໍລາວກໍເວົ້າໃຫ້ຟັງ. ເວົ້າໃຫ້ຟັງກະເວົ້ານຳລືມນຳ.
ເວົ້ານຳລືມນຳ.
ໂດຍ.
ເວົ້າໄປແລ້ວກໍລືມ.
ແຕ່ວ່າລາຄາຊ່າງນະເທົ່າໃດກໍ 15,000 ບໍ່? ບໍ່ແສນວ່າ
25,000.
25,000.
25,000.
25,000 ນີ້ອີກ 35,000.
ພໍດີຢູ່ 60,000 ເສັດສັບ ຈົບໄປ 60,000.
ແມ່ນໆ ຫ້ອງນ້ຳ 60,000 ບາດ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂທ້ເນາະ.
ແຕ່ພໍ FC ເພິ່ນຍັງວ່າ ປາດໂທ້ ແພງແທ້ວ່າຊັ້ນ ແຕ່ກະ
ຍ່ອມເຍົາຢູ່ຂ້ອຍ
ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດແນວນີ້ເດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮົາຊິ
ເຮັດຢູ່ພື້ນ
ຂຶ້ນມາເຮັດແບບ ສູງໆ ວ່າແລ້ວກໍໄດ້.
ວ່າແລ້ວກໍໃນການເຮັດຫ້ອງນ້ຳຄັ້ງນີ້ຖືວ່າຍາກໆຢູ່.
ໂອ້ ໜັກໜ່ວງມາໜ່ວງໃນຢູ່.
ເພື່ອຊິຫາຕັດໄມ້ແປ້ນໄມ້ຫຍັງມາຄ້ຳເທພື້ນ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍ.
ແມ່ນ ຫຼາຍຂັ້ນຕອນຢູ່.
ດີ ຖ້າວ່າເຮັດບໍ່ອັນນີ້ພັດລອດພື້ນພໍດີເຈີນບຶ້ມລົງເລີຍ.
ຢ້ານລຸຢ້ານຫຍັງ ແລ້ວກະເຮັດແບບມາດຕະຖານແດ່ ແລະ ແຕ່ວ່າທາງຊ່າງເພິ່ນ ເພິ່ນກໍມີປະສົບການເຄີຍເຮັດຫຍັງຢູ່ຕິເນາະ.
ກໍມີແຕ່ວ່າລຸ້ນເບິ່ງເນາະ ບ່າວຕ້າເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ ແລ້ວດົນແລ້ວງ່າຍປານໃດ.
ເງິນກະທາງບ່າວແສນມອບໃຫ້ແລ້ວເນາະ ກະຈັ່ງໃດກະ ຕົວໃດມັນຊິຄັກຊິແນ່ ຕົວໃດມັນຊິແໜ້ນຊິນຳ ກະຕາມຊ່າງເພິ່ນວ່າແຫຼະເດີເອື້ອຍເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາ ໂອກາດໜ້າໂອກາດໃນເຂົ້າມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະເນາະ ມື້ໃດຊ່າງເພິ່ນລົງມືເຮັດກະ ຮັລໂຫຼ ໄປບອກທາງບ່າວແສນແດ່.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກັບປ້າໄດ້ບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີທ່ານ.
ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີ ໂດຍ ສະບາຍດີເນາະ.
ເອົາ ຂໍແຕ່ນີ້ແຫຼະບ່າວຕ້າ.
ເອົາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງກາບຂອບຄຸນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາກົດຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບ ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຄລິບຂອງບ່າວຫວຽດໄປເນາະ. ທ້າຍນີ້ຂໍໃຫ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ທ້າຍນີ້ບ່າວຫວຽດເອງກໍຄືຈະຂໍຕົວລາພີ່ລານ້ອງໄປແລ້ວເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.